สวัสดีครับ เจชัยพฤกษ์เขตพงศ์อาสาสมัครด้านธุรการศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวรุราชินนะครับ มาพบกับเจแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทำกิจกรรมนาฏศิลป์สากลกันนั่นเองนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่าเต้นกันนะครับจากท่าแรกจนถึงท่าที่เราต่อไปเมื่อวานนี้นะครับ ใน อี พี เมื่อวานนี้นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทบทวนท่าเต้นกันเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามเก็บสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแทงหนึ่งแทงสองชูสามสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่วางห้าหมุนหกเจ็ดเก็บแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามเก็บสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแทงหนึ่งแทงสองทูสามสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่วางห้าหมุนหกเจ็ดเก็บแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวนท่าเต้นในวันนี้นะครับก็เป็นการทบทวนท่าเต้นตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าที่ต่อไปเมื่อวานนี้เลยนะครับยังไงเจก็ขอฝากเป็นการบ้านให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับทำการบ้านทบทวนท่าเต้นบ่อยๆนะครับจะได้เกิดความชำนาญในการเต้นนะครับผมยังไงคลิปนี้เจขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวยังไงในคลิปหน้าเราจะมาต่อท่าเพิ่มกันใน part สามนะครับสำหรับคลิปนี้เจขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ